สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ วันนี้ก็หลังจากล่ำลาป้าเล็กกับคุณลุงป๋าเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับค่ะกลับสระบุรีค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเส้นทางเดิมกันค่ะ เส้นทางเขารังวังชมพูกันนะคะ เราจะไม่ได้ไปเส้นทางปะการังเขาปะการังกันนะคะ เขาปะการังก็จะไปทางซับพุทราไปทางนู้นไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ที่เห็นพอวอยๆคือเขานางนมค่ะ ที่เห็นบนยอดดอยสูงๆที่เรามองมากันนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เส้นทางที่จะไปเขารังกันค่ะ เราจะลงไปเขารังใช้เส้นทางเดิมกันนะคะว่ามันจะหวาดเสียวเหมือนตอนขาขึ้นไหม ทางโค้งจะเป็นยังไงแต่คุณลุงป๋าก็ไม่ได้แนะนำให้มาทางนี้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายคุณลุงป๋าบอก <laughs> แต่ก็มาทางนี้ค่ะ อยากมาพิสูจน์อยากมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเส้นทางนี้จะโค้งหักศอกแบบไหนก็จะพยายามเก็บรายละเอียดกันค่ะ นี่ค่ะ โค้งหักศอกเลยค่ะท่านผู้ชมการผ่านเส้นทางนี้ก็มันก็ไม่ได้มีวิวดูภูเขาเทือกเขายาวๆเนาะก็จะมีแต่นี่แหละค่ะ ป่ามองไปก็มีแต่ภูเขาแบบเนี้ย มันไม่ได้มองเป็นวิวสวยๆเนาะเราก็มาดูว่าโค้งขนาดไหน โค้งขนาดไหนค่ะแล้วจะหวาดเสียวเหมือนขาขึ้นไหมนี่แหละค่ะ โค้งดูลูกศรการจราจรนะคะ ดูสัญลักษณ์การจราจรการโค้งนี่แหละค่ะ ว่าก็น้องๆภูทับเบิก น้องๆภูเขาค้อไม่น้องก็หลานประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> หลานๆภูทับเบิกก็ไม่แนะนำให้ใช้เส้นทางนี้ช่วงฤดูฝนนะคะท่านผู้ชม ส่วนกลางคืนก็บอกเลยค่ะว่าอันตราย แต่สำหรับขาท้าทายขาลุยมาได้เลยค่ะ ชอบกันแบบเสียวๆเสี่ยงๆมาได้เลยค่ะ มาพิสูจน์กันได้เลยค่ะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายสบายเนี่ยโค้งโค้งก็อาศัยดูจากป้ายการจราจรนะคะไม่ค่อยมีรถมาสวนเท่าไหร่ค่ะ ก็ช่วงเช้าๆก็ยังไม่ค่อยมีรถเยอะ สบายๆค่ะ ค่อยๆขับไปแต่รู้สึกว่าขามาเนี่ยขาลงจากเขานี่รู้สึกจะไวกว่าชันด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะทางชันด้วยค่ะชันไม่พอลื่นอีก โค้ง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 กี่โค้งเราก็ไม่รู้ แต่ที่นี่เนี่ยสัญลักษณ์โค้งค่ะ ไอ้เครื่องหมายยึกยึกยักยักนี่แหละค่ะ ก็ใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวังค่ะท่านผู้ชม เราก็อยากจะมาพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามันจะขนาดไหน โค้งหักศอก แต่การแบบ ถ่ายจาก ในรถมันก็ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่เนาะมันไม่ค่อยหวาดเสียวอ่ะมันไม่เหมือนนั่งในรถนะคะ โค้งกับโค้งกับโค้งกับโค้ง คุณลูกชายเงียบเลยค่ะ ลุ้น ก็นี่แหละค่ะขึ้นเขาก็จะไม่ได้มีวิวสวยๆงามๆแต่ถ้าไปเส้นทางเขาปะการังนะคะวิวมันจะสวย วิวสวย ภูเขาทอดยาวเป็นเทือกๆ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> อากาศเย็นสบายค่ะช่วงเช้า ไม่ค่อยมีรถค่ะไม่ค่อยมีรถเลย นี่ค่ะสัญลักษณ์ขยึกขยุย การเลี้ยวการหักศอก เลี้ยวโค้ง ว้าวข้างหน้าก็จะเป็นจุดพัก ไว้สำหรับชมวิวค่ะท่านผู้ชมเราจะจอดรถพักชมวิวกันก่อนนะคะ ว่าดูว่าวิวจะสวยขนาดไหน พอขามาเราเล็งไว้แล้วค่ะว่าเราจะลง <laughs> เราจะลงไปชมวิวค่ะก็มีจุดพักรถให้มีห้องน้ำสะอาดสะอาดไว้บริการนะคะ สำหรับคนพิการก็มีห้องน้ำสะดวกสบายค่ะก็สะอาดสะอ้าน113 113นี่หมายถึงว่าเส้นทางประมาณนี้แหละค่ะคือยายเป็นผู้หญิงเนาะยายจะไม่ค่อยเข้าใจ ในการใช้หมายเลขถนนอะไรเงี้ยต้องถามคนขับรถค่ะแต่ยายขี้เกียจถามค่ะ ขี้เกียจถาม คำตอบมันจะไม่ค่อยจะตรงกับคำถาม <laughs> สู้อย่าถามดีกว่าค่ะท่านผู้ชม <laughs> คุยกับผัวนี่ปวดหัวนะคะ จริงๆ ก็ลงมาดูวิวค่ะ โอ้ย สุขใจที่ได้เห็น สุขใจที่ได้ชม วิวสวยสวยค่ะ สำหรับคนรักธรรมชาติเนาะ สำหรับคนรักธรรมชาติ คนชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ แบบลุยๆ ไม่ต้องห่วงสวย ไม่ต้องอะไรค่ะ ก็แบบลุยๆ นี่เขาก็จะมีศาลาให้พักผ่อน นั่งพักผ่อน ขับรถเมื่อยก็มานั่งพักผ่อน สะอาดสะอ้าน แล้วก็มายืนดูวิว เราจะไปดูวิวกันค่ะ สวยพอๆกับเขาค้อชนแดนไหม ที่นี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มองไม่ค่อยชัดหรอกค่ะ ไม่เหมือนที่ยายขึ้นไปบนยอดดอยเนาะ ก็จะมองเห็น ทางนี้ก็มองเห็นชัดเจนน่ะ ที่ว่าเป็นภูเขานางนม ภูเขานางนม แล้วก็ติดภูเขาลูกนี้คือภูเขารังค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือเขารังนะ สวย สวยงาม สวยงามจนอยากตะโกน ตะโกน ตะโกน ตะโกนดังๆ <laughs> คนบ้า คนรักธรรมชาติก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เขาบอกว่าอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ เพชรบูรณ์นี่จะเป็นมีภูเขาล้อมรอบเยอะมากเลยค่ะ ภูเขาโอบล้อม โอบล้อมแบบ หลายจังหวัดนะคะ หลายจังหวัดติดเขตกัน ลงมาจากทางลาว มาจากทาง พิจิตรเมืองเลย โอ้ ลองไป search หาอ่านใน Google นะคะท่านผู้ชม ก็อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศชมวิว จุดพักชมวิวกันแล้วก็ไปต่อค่ะ มาดูความท้าทาย มาดูการเข้าโค้ง จะโค้งเยอะขนาดไหน 118 โค้ง ดูนะคะ สัญลักษณ์โค้ง ท่านผู้ชมค่ะ ยายว่ายายโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ คือครอบครัวชอบเที่ยว สามีชอบพาไปเที่ยวค่ะ ขอให้บอกค่ะ ขอให้มีเงินเติมน้ำมัน พาไปหมดค่ะ เรื่องพาเที่ยวเนี่ย ขอให้บอก ชอบพาไปเที่ยว ชอบพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยว ถ้ามีโอกาสก็จะรีบพาไป <laughs> พาไปเที่ยว ทะเลอะไรนะ พาไปหมดค่ะ ชอบ ก็อย่างว่าแหละเนาะ เคมีตรงกัน ก็แต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ชอบพาเที่ยว เข้าโค้งก็โค้ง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 หลายโค้ง ก็รู้สึกจะเวียนเวียนหัวหน่อยละค่ะ โค้งโค้งเนี่ย <laughs> ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ายายเปิดเพลงในรถไม่ได้ค่ะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับสายลุยสายเที่ยวสายชอบความท้าทายก็มาลองทดสอบดูกันนะคะ ขนาดรถแก่ๆรถคันเก่าๆก็ยังเจ๋งเลยค่ะ สำหรับการเข้าโค้ง ก็ขับตามกฎการจราจรนะคะว่าเท่าไหร่ขับไป เท่าไหร่เท่าไหร่ตามที่กฎจราจรบอกแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้สงสัยมากเลยคืออะไร มีท่อแป๊บด้วยค่ะหรือว่ากันน้ำร่วงกันน้ำ ฝน กันน้ำฝนไหลหรือยังไงไม่เข้าใจค่ะ เดี๋ยวต้องไปสอบถามผู้รู้ค่ะ เขารังก็เป็นวนอุทยานเขารังกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเขารังก็คือวนอุทยานเขารัง ก็มีจุดพักให้ชมวิว ก็มีอีกหลายๆมีรีสอร์ทด้วยนะ รีสอร์ทก็มี นี่ไงนี่ไงรีสอร์ท เนี่ย มีสวยมากเลยอ่ะ บรรยากาศ เนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยมาพอดีเลยเนี่ยแต่คาดว่าน่าจะเต็มแล้วแหละค่ะท่านผู้ชม โอ้อยู่กลางหุบเขาเลยค่ะ ก็มีบ้านคนมีหมู่บ้านอยู่นะคะ จากนี้ลงไปก็จะเป็น ตำบลวังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เราใช้เส้นทางนี้ค่ะ ไปโผล่นั่นแหละวังชมพู สระบุรี ก็จะผ่านไร่กำนันจุนด้วยค่ะ แวะซื้อของฝากกันได้นะคะไร่กำนันจุน ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะของฟงของฝากเนาะ ดูป้ายเข้าโค้งนะคะ แต่ก็โค้งไม่ ไม่เท่ากับภูทับเบิกนะคะ ก็หลานๆภูทับเบิกน้องๆภูทับเบิกประมาณนี้เนาะ ก็ทดสอบแล้วค่ะ <laughs> แต่หน้าฝนเราไม่มาหรอกค่ะ เราจะมาเฉพาะหน้าหนาวค่ะ หน้าฝนเราจะไม่ขึ้นค่ะ เราจะไปทางเส้นทางเขาปะการังออกไปทางตำบลออกไปทาง อำเภอหนองไผ่ เราก็จะไปขึ้นนู่นแหละเขาปะการังทางนู้นค่ะ ถ้าจะมาเยี่ยมคุณป๋าที่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์นะคะ มันไปได้2เส้นทางค่ะ สำหรับเส้นทางนี้เราก็มาทดสอบดูค่ะว่า เป็นยังไง เห็นแต่เขาพูดก็พูดกันเนาะ ก็ได้มาแล้วก็นี่แหละค่ะ ไปเที่ยวกลับมาก็ เนาะ คุ้มค่า กำไรของชีวิตค่ะสำหรับการท่องเที่ยว เนี่ยทางลาดชันค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวก็คือกำไรชีวิตค่ะ การได้ไปเปิดหูเปิดตาพบเจอสิ่งใหม่ๆมันก็เป็นกำไรกับชีวิตนะคะท่านผู้ชมค่ะ จากตรงนี้ไปก็จะไปโผล่นู่นแหละค่ะอำเภอ ตำบลวังชมพูจะชมพูแค่ไหน ก็ อย่าลืมซื้อของฝากกันนะคะท่านผู้ชมค่ะของฝากจากเพชรบูรณ์ สำหรับยายนะ ไม่มีโอกาสได้ชิดซ้ายหรอกค่ะ คุณสารมีอ่ะ ขวาอย่างเดียวค่ะ การที่จะได้กินอะไรของข้างทางได้กินของอร่อยอร่อยแบบชนบทชนบทอ่ะ ยากค่ะ เพราะว่าคุณท่านเขาจะขับขวาตลอดค่ะ จะได้กินก็ตรงสี่แยกไฟแดง ที่เขาขายถั่วต้มที่เขาขาย มะม่วงหรือว่าขนมอะไรนะขนมหูกางหูช้างอะนะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ สำหรับทริปนี้ก็คือการ ลงจากเขารังนะคะ จากอำเภอชนแดนเขารังแล้วก็ไปตำบลวังชมพูเพชรบูรณ์ก็ไปโผล่นู่นออกนั่นนะสามแยกก็จะมีสามแยกไปพิจิตรไปเพชรบูรณ์ไปพิโลกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจยายนะคะ ยายก็มาเทสดูว่าการขึ้นเขารังลงเขารังมันเป็นยังไงเพราะว่าโค้งเยอะโค้งเยอะมันเป็นยังไงก็พิสูจน์แล้วค่ะ ขับรถตามกฎจราจรตามป้ายที่เขาบอกมาว่าขับเท่าไหร่เท่าไหร่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ สายลุย พาเที่ยวพาชม พาลุย เที่ยวเขาอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปสู้งานกันต่อค่ะ กลับสระบุรีแล้ว สระบุรี สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ